ชาตินิยมตีกลับสีน้ำเงิน บีบเลือกข้าง รักชาติและชังชาติ โอกาสผงาดที่หนึ่ง การเลือกตั้งที่กำลังเข้าสู่โหมดนับถอยหลัง เหลือเพียงอีก 4 วัน ปรากฏการณ์ที่เห็นได้ชัดเจนในห้วงสัปดาห์สุดท้ายศึกเลือกตั้งครั้งนี้กำลังเข้าสู่เกมบีบแบ่งขั้วและเลือกข้าง การปะทะในเชิงอุดมการณ์ระหว่างฝั่งเสรีนิยมโดยมีพรรคส้มเป็นแกนนำและฝั่งอนุรักษ์นิยมที่มีพรรคภูมิใจไทยชิงเกมเป็นแกนนำ ความพยายามในการปลุกวาทกรรมไม่เลือกเราเขามาแน่ของทั้งสองแม่ทัพน้ำเงินทั้งสุภมาศอิสรภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแม่ทัพกรุงเทพมหานครที่บอกว่า รอบนี้จริงๆมีแค่สองฝั่งมีแค่เรามุมน้ำเงินกับอีกมุมหนึ่งไม่เลือกเราเขามาแน่ รวมถึงนายพิพัฒน์รัชกิจประการแม่ทัพภาคใต้โดยยกฝ่ายรักชาติไม่รักชาติโดยระบุว่า ขอฝากเพื่อนๆใน 14 จังหวัดภาคใต้ว่าพวกเราควรจะเลือกหรือควรต้องเลือกหรือต้องตัดสินใจว่าต้องเลือกใครกันแน่ทหารมีไว้ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยไม่ใช่มีทหารไว้ทำอะไร ในมิติทางการเมืองมีการประเมินตรงกันว่าผลลัพธ์อาจไม่ได้เป็นบวกอย่างที่คิดแต่อาจกลับกลายเป็นกระแสตีกลับไปที่การโหนชาตินิยมหรือปลุกความคลั่งชาติเหมือนในอดีตที่มีพรรคการเมืองบางพรรคพยายามโหนสถาบันหลักของชาติเสียมากกว่า จับอาการของอนุทิน ชาญวีรกูลหัวหน้าและแคนดิเดตนายกที่ชิงออกตัว no comment โดยบอกว่าผมคิดว่าผมหุบปากดีกว่าไม่เอาแล้วไม่มีแล้วเราต้องสร้างความสามัคคีไหนจะท่าทีการวางบทบาทของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่หวังจะผงาด 180 ต่อ 200 ที่นั่งในสภาเพื่อชิงเกมนำพร้อมจับมือกับทุกขั้วไม่ว่าจะเป็นพรรคแดงที่แม้ก่อนหน้านี้อนุทินจะปราศัยอย่างดุเดือดบนเวทีใหญ่ในกรุงเทพมหานครครั้งแรกที่สวนลุมพินีเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2569 พาดพิงถึงหลานอังเคิลและออกตัวว่าแต่นั่นไม่ได้เกิดจากตนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่เป็นเพียงการตอบโต้กลับไปยังพลพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้มีส่วนเสียหายแต่ออกมาพูดอะไรก็ได้แต่ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบพูดมาก็โดนสวนกลับไปทีไม่ได้เสียอะไรแต่คนที่เสียหายคืออดีตนายกหัวหน้าพรรคสีน้ำเงินยังระบุไปถึงพรรคส้มด้วยว่าไม่ได้ถือว่าเป็นขั้วตรงข้ามมีแต่หัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าจะไม่ยกมือให้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็ยังไม่เคยพูดว่าไม่เอาพรรคภูมิใจไทย ทั้งนี้เงื่อนไขที่ประกาศชัดเจนคือต้องไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญหมวดที่ 1 และ 2 รวมถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ส่วนเรื่องอื่นขอกลับไปคิดก่อนท่าทีของอนุทินเป็นการสะท้อนว่าสมการบนกระดานอำนาจหลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ยังมีอีกหลายฉากหลายตอนให้เราต้องจับตา โอกาสของน้ำเงินจะผงาดขึ้นเป็นอันดับหนึ่งจริงไหม อาการของอนุทินหัวหน้าพรรคสีน้ำเงินที่พยายามสถาปนาตัวเองเป็นแกนนำอนุรักษ์นิยมแม้เบื้องหน้าจะมั่นอกมั่นใจในชุดข้อมูลตัวเลขสสที่อาจทะลุ 180-200 เสียงเพื่อผงาดเป็นพรรคอันดับหนึ่ง หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้อ้างอิงจำนวนผู้สมัครที่พรรคส่งผู้สมัครสสกว่า 300 เขตจำนวนนี้ก็มีคนที่เป็นสสอยู่แล้วและชนะการเลือกตั้งอยู่แล้วประมาณ 160 เขต คาดการว่าจะมีผู้สมัครที่ไม่ได้ไปต่อ 20% ทำให้เหลือผู้สมัครราวๆ 130 คนและมีอีกประมาณ 70 เขตเป็นผู้ที่เกือบจะได้โดยแพ้ไปเพียงหลักร้อยหลักพันคะแนนเท่านั้น ด้วยวิธีคิดวิธีจำสิ่งที่ได้นำเสนอมาโดยตลอด ทั้งนี้หากเทียบการเลือกตั้งปี 62 เดาไว้ 52 ก็เข้ามา 51 ถัดมาที่การเลือกตั้งปี 2566 เดาไว้ 73 ก็เข้ามา 71 ทว่าเบื้องลึกหัวหน้าพรรคน้ำเงินก็ยอมรับอยู่ลึกๆว่าสูตรดังกล่าวอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแต่ยังต้องมีช่องเซฟตี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นที่หนึ่งในการเลือกตั้งไม่ได้แต่ถ้ามีการดำเนินการใดๆในระบอบรัฐสภาหรือระบอบประชาธิปไตยก็ต้องเป็นที่หนึ่งในขั้วนั้นให้ได้ยิ่งล่าสุดกรณีคลิปเสียงหลุดคล้ายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย จนถูกพรรคคู่แข่งอย่างพรรคเพื่อไทยหยิบไปเป็นประเด็นขยี้แผลฝ่ายพรรคน้ำเงินเปรียบเปยว่าเป็นคลิปเสียงประกาศศักดา นอกจากจะเป็นการตอกย้ำภาพการเป็นพรรคกระสุนแล้ว ทำไปทำมาจะกลายเป็นเอฟเฟกต์ที่สะเทือนกลับมายังพรรคภูมิใจไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น ฉะนั้นแม้ท่าทีของอนุทินจะแสดงความมั่นอกมั่นใจว่ายังไม่ได้คิดถึงการเป็นที่สองเพราะต้องใช้ทุกองคาพยพที่มีอยู่สร้างความมั่นใจจากประชาชนให้ได้แต่จากหลากหลายเงื่อนไข รวมถึงสารพัดเกมชิงไหวพริบทางการเมืองในเวลานี้เมื่อถึงเวลาจริงโอกาสที่พรรคน้ำเงินจะได้เสียงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาเป็นที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด โอกาสรัฐบาลพรรคเดียวเกิดยากสอดคล้องกับความเห็นของณัฐพลจาตุศรีพิทักษ์นักวิจัยรับเชิญและผู้ประสานงานโครงการประเทศไทยศึกษาจากสถาบันในสิงคโปร์กล่าวกับ Channel New Asia หรือ CNA สะท้อนความเห็นถึงสูตรจัดตั้งรัฐบาลไว้อย่างน่าสนใจว่าการเลือกตั้งรอบนี้พรรคการเมืองที่ต้องการตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากจำเป็นต้องได้สส250 คนจากสภา 500 คน และครั้งนี้ต่างจากในปี 2566 ที่สสทั้ง 500 คนเป็นผู้ลงมติโหวตนายกไม่ต้องใช้สมาชิกวุฒิสภา นายณัฐพลจึงมองว่าด้วยสูตรนี้จึงยากที่พรรคใดพรรคหนึ่งจะตั้งรัฐบาลได้เพียงพรรคเดียวจำเป็นต้องต่อรองแลกเปลี่ยนตั้งรัฐบาลผสม หลายคนรู้สึกว่าจะได้รัฐบาลผสม2หรือ3พรรคใหญ่เท่ากับว่าพรรคการเมืองยังคงเปิดทางเลือกไว้กว้างๆว่าจะร่วมมือหรือไม่ร่วมมือกับใครบ้างนักวิเคราะห์ผู้นี้ยังได้มองปรากฏการณ์พรรคประชาชนที่ถูกจัดอยู่ในฐานะพรรคกระแสเวลานี้ว่าผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองหลายคนเห็นพลวัตที่เปลี่ยนแปลงไปมากในหมู่โวเตอร์คนรุ่นใหม่ ทั้งพรรคประชาชนและพรรคคู่แข่งต่างก็แย่งชิงคะแนนเสียงของคนกลุ่มนี้เห็นได้ชัดถึงกำลังปรับปรุงแนวทางของตนเองในสนามกรุงเทพมหานครด้วยมืออาชีพหน้าใหม่เพื่อหวังดึงดูดใจคนรุ่นใหม่ในเมืองที่ส่วนใหญ่เคยลงคะแนนให้พรรคการเมืองก่อนหน้าพรรคประชาชนในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ทั้งหมดนี้ต้องจับตาอีกไม่กี่อึดใจจะได้รู้กันว่าท่ามกลางสารพัดกระบวนท่าที่ต่างฝ่ายต่างเปิดฉากรบกันในเวลานี้ โฉมหน้ารัฐบาลหลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะและขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบหากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ